สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนทศกัณฐ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ในการที่เราจะเปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะว่า ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการสังเกตวิธีแรกนะคะ ที่เราจะทำการเปลี่ยนกระถางบอนสีกันนะคะ แบบนี้นะคะเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยถ้าเกิดเราแช่น้ำนะคะแล้วมีลักษณะเป็นตะไคร่น้ำเกาะอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนบอนสีเลยนะคะ เปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้แหละนะคะ เป็นเชื้อโรคอย่างดีนะคะ ที่จะนำมาสู่บอนสีทำให้บอนสีของเราไม่โตนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนจะสังเกตเห็นนะคะเนี่ยจะมีตะไคร่น้ำสีเขียวๆนะคะ เกาะข้างบนแบบนี้นะคะ แสดงว่าความชื้นนะคะ เขา มีค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปนะคะ เลยทำให้เกิดตะไคร่น้ำนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งลักษณะนะคะนี่ ลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยก็เป็นตะไคร่น้ำเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะมีลักษณะเป็นสีดำแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าตะไคร่น้ำนะคะ เกาะอยู่นานแล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ ต้นบอนสีของเรานะคะ ก็เลยไม่โตสักทีนะคะเนี่ยอยู่แค่นี้เองนะคะเนี่ย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะนี่ลักษณะแบบนี้นะคะ คือบริเวณหน้าดินนะคะ หรือไม่ก็ดินทั้งกระถางเลยนะคะเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่เป็นดินแข็งแล้วนะคะเนี่ย ทำให้เขาหน่อใหม่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะแทงหลอดออกมาได้สมบูรณ์นะคะ ต้นเขาก็จะอยู่สูงแค่นี้นะคะ ทุกคนเนี่ย ก็จะไม่โตไปไหนเลยนะคะต้นนี้รู้สึกจะนานแล้วนะคะตัวนี้เป็น บอนสีเพชรพันล้านนะคะ ก็อยู่แค่นี้ค่ะเพราะว่าดินเขาแข็งนะคะเนี่ย แข็งมากนะคะ ดูนะคะทุกคนเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆนะคะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบเป็นแข็งๆเป็น ด้านหน้าเขาจะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ดูง่ายๆมากเลยนะคะ ทุกคน ก็คือรากนะคะเนี่ยรากทะลุแบบนี้นะคะเนี่ย เพราะว่า สารอาหารในบริเวณกระถางนะคะ ก็คือไม่ค่อยเพียงพอนะคะทำให้รากเขาชอนชัยออกนอกกระถางเพื่อที่จะไปหาสารอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ มาเลี้ยงลำต้นของเขานั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยแบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำการเปลี่ยนได้เลยนะคะ จะได้ทำให้ต้นบอนสีของเราเจริญเติบโตแข็งแรงขึ้นต่อไปนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะทำให้เราเปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะ เป็นการดูแลบอนสีของเรานะคะ ให้มี ต้นบอนสีที่เจริญเติบโตแข็งแรงสวยงามนั่นเองนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ซึ่งทางสวนทศกัณฐ์เรานะคะ ก็จะใช้แค่สามหลักสามวิธีแบบนี้เองนะคะ ในการสังเกตดู เวลาเราจะเปลี่ยนกระถางนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะ ก่อนจากกันนะคะก็ฝากกดติดตามสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ